สวัสดีครับพบกับช่องaenอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับ มาเตือนอีกอย่างนะครับสำหรับรถที่ต้องขับทางไกลนะครับนะอย่าลืมดูไอ้นี่เลยนะครับนะสำคัญมากถ้าท่านไม่ได้สังเกตไม่ได้ดูละเลยมันนะครับมันอาจจะแตกนะครับแล้ว แตกกลางทางนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ คืออะไรนั่นก็คือเจ้าสายน้ำมันนี่เองครับนะสายน้ำมันนี่นะครับยิ่งเป็นรถเบนซินนะครับยิ่งต้องดูเป็นพิเศษเลยนะครับนะเพราะว่าเบนซินเนี่ยจะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เชื้อเพลิงจะผสมแอลกอฮอล์ นะครับเป็นแก๊สโซฮอล์นะครับยิ่งรถ10 ปี 20 ปีที่แล้วนะครับนะสายตัวนี้กรอบแน่นอนครับยิ่งถ้าท่านพลาดเติมน้ำมันที่ไม่ใช่เบนซินล้วนนะครับนะ มันจะทำให้สายเนี่ยกรอบถ้าเป็นสายรุ่นเก่านะครับถ้าเป็นสายรุ่นใหม่ๆนะครับนะมันจะเขียนว่ากันโซฮอล์มาแล้วนะครับนะแต่ว่าถึงว่าเขียนว่ากันโซฮอล์มาแล้วเนี่ยอายุการใช้งานมันก็แค่ประมาณ3 ปีเองครับ3 ปี 5 ปีนะครับ3 ปี 5 ปีก็จะเริ่มปริแล้วนะครับยิ่งเป็นสายชั้นเดียวด้วย นะครับสายชั้นเดียวเนี่ยเป็นสายอ่อนบางทีก็เดินจากนี่ไปเข้าคอยดีหรือว่าไปเข้าอะไรพวกนี้นะครับนะสายสั้นๆนะครับเขามักจะใช้ท่อชั้นเดียว นะครับท่อชั้นเดียวกับท่อสองชั้นจะต่างกันอย่างนี้นะครับ นะอันนี้จะเป็น2ชั้น นะอันนี้จะเป็นชั้นเดียวเห็นไหมครับ นะท่อชั้นเดียวนะครับท่อชั้นเดียวกับท่อสองชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ต้องเช็คก่อนเลยครับนะเช็คตรงนี้เสร็จปั๊บที่กองเบนซินนะครับนะเสร็จไปดูตรง กองตรงถัง นะครับกองในถังนะเสร็จแล้ว ตรงคอถังก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับนะไล่พยายามไล่หาให้หมดครับไล่ตรวจเช็คนะครับให้ดีนะครับขึ้น ลิฟต์เลยก็ได้ครับยกเช็คนะฮะให้ช่างเขาเช็คให้นะครับถ้าเราจะวิ่งทางไกลเนี่ยต้องชัวร์ไว้ก่อนครับนะถ้าสายอยู่ในสภาพที่เริ่มกรอบเริ่มแข็งแล้วกดไม่เข้าอย่างนี้นะอันนี้มันกดเข้าอยู่ไหมครับเนี่ยถ้าสายที่แข็งแล้วมันจะกดไม่เข้าเลย นะ ถ้าสายที่ยังดีอยู่ก็จะนิ่มๆนิ่มๆนิดๆนะครับนะถ้าสายที่กดไม่เข้าแล้วหรือกรอบหรือแตกอะไรมาแล้วแตกลายงามาเลยครับควรจะเปลี่ยน นะครับควรจะเปลี่ยนซะนะครับนะฮะสนนราคาค่าเปลี่ยนไม่กี่ตังค์หรอกครับ นะครับ ก็จะอยู่แค่สัก หลักพัน นะถ้าเปลี่ยนทั้งคันนะครับถ้าเปลี่ยนทั้งคันแล้วท่านก็สามารถมาเติมE20 ได้เลยนะครับหรือเติมเบนซินโซฮอล95อะไรพวกนั้นนะครับได้เลยนะครับนะไม่ต้องเติมเบนซินล้วนได้ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับตรวจเช็คก่อนเดินทางไกลนะครับนะสำคัญมากเลยครับขอบคุณครับ